สองสี่แปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง สองสี่เจ็ด เก้าเก้าห้าเก้า สำหรับการร่วมบริจาคสมทบทุนกองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาศสำหรับผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์ค่ะ รวมทั้งโครงการลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกด้วยนะคะ
ครับและสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการจะปรึกษานะครับเกี่ยวกับปัญหาของโรคเอดส์ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ในหมายเลข ศูนย์สอง สองสี่แปด สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง สองสี่แปด สองห้าศูนย์ศูนย์ มาปรึกษาปัญหาโรคเอดส์ได้
ใช่ค่ะ และช่วงนี้จะต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ดูละครไปแล้ว
และ ช่วงถัดไป ครับ
นิดหนึ่งก็เอ๊ะเป็นยังไงกันต่อไปเบรกด้วยการร้องเพลง ตอนนี้นะคะให้
ของพวกเขาได้ทำมิได้สูญเปล่า มีแต่ผลสะท้อนกลับมาอย่างคุ้มค่า นั่นก็คือความภูมิใจในเกียรติยศ เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีที่พวกเขาได้สร้างมาด้วยมันสมองและสองมืออย่างเต็มความภาคภูมิใจครับ แล้ววันนี้พวกเราครับตั้งใจฟังนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า ขีด สอง ขีด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ขีด เจ็ด ครับ
ค่ะและขณะนี้ก็ได้เวลาอันสำคัญแล้วนะ
ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยถือว่าเป็นการให้ที่ ยิ่งใหญ่นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์สอง สองสี่แปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์สอง สองสี่แปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง